กราบโอกาสหลวงตาครับ ก็ถามเมื่อตอนกลางวันก็ได้บอกนิดเดียว
ได้ได้เอาละเอียดเลยอ่าถ้าไม่สงสัยตรงไหนให้ละเอียดเลย
ผม ก็ปฏิบัติมาหลายปีแล้ว ก่อนนี้ก็อ่านของหลวงพ่อพุทธทาส พ่อชาปู่ชาหลวง พ่อฤาษีลิงดำอ่านมาหลายๆทีแล้วเยอะแล้วแล้วก็ ลองปฏิบัติบ้าง ครั้งแรกก็ ดี ปฏิบัติได้ ดูลมหายใจหายใจเบาลงเบาลงเบาลง แล้วก็เอาตัวไปดักดูว่าเมื่อไรจะหายสักที มันนั่นแหละเขาเข้าใจไม่เข้าใจว่ามันไปมันเองอะไปดักดูเมื่อไรจะหายสักทีในลมหายใจอะ แล้วจากนั้นก็ไม่เจอลมไม่เคยเจออีกเลย แล้วก็มาข้างหลังก็ มา ผม
เมื่อไหร่ใจเย็นๆค่อยๆเรียงลำดับอ่า ค่อยๆเรียงลำดับสบายๆ
มานั่งภาวนาอีกทีก็รู้ทันลม ความรู้สึกความคิดจะหายดับก็เออพอรู้ ก็ดับจริงๆพอดับจริงก็ จ้องดูแล้ว หนึ่งสองสามดับดีดีใจทำใหญ่ตามดูดับใหญ่ มันก็ผิดที่แรกก็ไม่รู้อ่ะเขาทำผิดแล้วทีนี้พอดับไปรู้สึกจะไม่ถึงเจ็ดครั้งแล้วอันนี้ไม่มีเลยลมไม่มีความคิดมาเลย อ้าวหายไปหมดเลย ก็วันนั้นก็จบไปวันรุ่งขึ้นใหม่ ไม่มีเลยนั่งชั่วโมงก็ไม่มีความคิดเลย ก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ก็ไม่อะไรหรอกไม่มีเฉยๆอะผมก็ไม่เข้าใจว่าแต่ก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะเพราะอะไรไม่มี แล้วสุดท้ายก็ ทำไปงั้นแหละแล้วก็สุดท้ายก็โมโหอีก คือทุกรูปแบบที่ว่า มันทำผิดหมดอะ แล้วมาข้างหลังที่มาฟังไฟหลวงตาก็รู้ว่าเอาตัวไปทำ เออเดี๋ยวอีกหน่อยว่าผมเมื่อก่อนผม จะลุกตอนตีสี่ ทุกวัน มา ภาวนา แล้วมาตอนหลังนี่ทุกวันเนี้ยมันก็จะลดลงมาตีสอง ตีสาม แล้วมาตีสองแล้วมาตีหนึ่งแล้วมาเที่ยงคืนทุกวันเนี้ยแล้วก็ไม่หลับเลย ยันเช้าแล้วกลางวันก็ไม่หลับเลย มันก็ ก็ทุกข์แหละ แล้วมาที่ฟังไปก็รู้รู้ว่าตัวเองเอาตัวเองไปทำอัตตาตัวตนไปทำกระทั่งที่รู้รู้อยู่ แต่ก็มันก็ยังไงมันทำมันตั้งนานแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อยากจะมาถามหลวงตาว่า แล้วมันจะ ไปยังไงได้หรอครับเนี่ย
ยังนั่งนั่งรอหลวงตาตอบอย่างนี้เป็นไง ในใจเป็นไงนั่งนั่งรอหลวงตาตอบอย่างนี้แล้วในใจเป็นยังไง
มันก็ไม่อะไรก็จะคอยฟังว่า หลวงตาจะว่ายังไง
เนี่ยก็คอยฟังมันอย่างนั้นเนี่ย ไม่ต้องการอะไรคอยฟังอย่างนั้นเนี่ย ไอ้จิตที่คอยฟังเนี่ยเป็นจิตปรุงแต่ง แล้วก็รู้ยังไงว่าคอยฟังหลวงตาตอบ ว่าจิตมันคอยฟังตัวเราน่ะคอยฟังอยู่แล้วรู้ยังไงว่าตัวเราคอยฟังหลวงตาตอบ
มันก็ ก็ตัวเองแหละดิมันก็
เออจะเอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทำไงมันสั้นที่สุดรัดสั้นที่สุดมันก็ต้องอธิบายกัน คือ ถ้าอธิบาย โยมตั้งใจฟังได้ไหมเนาะ
ครับ
อธิบายเหตุผลเนาะ ถ้าโยมเหตุผลลงแก่ใจโยมก็จะรู้เอง เนาะเหตุผลเนี่ย คือ ในในร่างกายของโยมเนี่ยในร่างกายในจิตใจเนี่ยนะ เนี่ยร่างกายก็คือตัวที่ที่นั่งถือไม้พนมมือเนาะ
ครับ
เนี่ยรอฟังหลวงตาตอบเนี่ยร่างกายตัวเนี้ยเนี่ยร่างกายของโยมเนี่ย อันเนี้ยโยมก็ยอมรับว่ามันมันตายเนาะ
ครับ
เป็นต้องตายต้องแก่แก่มาเยอะแล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แก่มาเยอะแล้วก็ต้องต้องเจ็บต้องตายแล้วก็เน่าเปื่อยผุพังไปเนาะเนี่ยกายที่มานั่งถือไม้ ต่อไปก็ต้องแก่เจ็บตายเน่าไปอันนี้ยอมรับได้ไหม
ครับ
อ่ายอมรับได้เนาะ
ครับ
เออยอมรับได้แล้วต่อไปตอนเนี้ย ภายในละภายในร่างกายเนี่ยมันก็มีมีจิตที่คิดตึกตองปรุงแต่งมีอารมณ์มีอาการต่างๆเนี่ย คือมีมีอาการของจิตเนี่ยมีความคิดมีอาการต่างๆมีอารมณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งเกิดดับโยมโยมรับได้ไหม
ก็ผมก็อ่านฟังฟังก็ ผมก็ว่าผมยอมรับอยู่
แล้วก็ในในปัจจุบันนี้เลยเนี่ยเวลาคิดอะไรขึ้นมามันก็ดับไปมีอารมณ์อะไรขึ้นมามันก็ดับไปสบายใจไม่สบายใจสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองมันเกิดขึ้นแล้วก็มันก็ต้องดับไป โยมโยมเคยเสียใจไหม
เคยครับ
มีเรื่องเสียใจแล้วเรื่องเสียใจดับไปยัง
มันก็ดับไปนานแล้ว
เออโยมเคยมีเรื่องสุขใจไหม
มีครับ
เออมีแล้วเรื่องสุขใจดับไปยัง
มันก็หายไปนานแล้วล่ะ
เออเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันไม่มีสิ่งใดที่ตั้งอยู่ได้โยมเคยคิดไหมมีความคิดไหม
เนี่ย
เออแล้วคิดขึ้นมาแล้วมันดับไหม
มันก็ดับไป
มันค้างอยู่มันค้างตึงอยู่ไอ้คิดอย่างโยมคิดถึงคนเนี้ย
ครับ
แล้วเรื่องของคนเนี้ยมันค้างตึงไม่ดับไปเลยมีไหม
มันก็หายไปแล้ว
เออหายนั่นเนี่ยนี่เนี่ย โยมก็ตอบถูกหมดอะว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรค้างอยู่หรอก มันเกิดขึ้นแล้วโยมก็บอกว่าหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็คิดใหม่อีกมีอารมณ์ใหม่มีความรู้สึกใหม่อีกแล้วมันก็หายไปอีก เอาตรงนี้ก่อน เมื่อกี้กายร่างกายโยมโยมยอมรับง่ายแล้วเนาะว่ามันมันตายเน่าเปื่อยผุพัง
ครับ
เอาตรงนี้เอาความคิดอารมณ์เอาความรู้สึกเนี่ย ว่าว่ามัน โยมว่ามันเที่ยงไหม
มันก็ไม่เที่ยงเพราะว่ามันก็ดับไปเรื่อยๆนะ
เออนี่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 โยมพูดอย่างนี้ถูกต้องแล้ว โยมพูดอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้โยมเห็นด้วยใจจริงๆรู้ด้วยใจจริงๆว่ามันก็ต้องดับไปดับไปหมดแล้วเนาะ มันคิดขึ้นมาแล้วก็ต้องดับไปมีอารมณ์เมื่อแล้วก็ดับไปมีความรู้สึกสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองก็ต้องดับไปดับไปดับไปเนาะ อันนี้ก็อันนี้ยอมรับได้ไหม
ได้ครับ
อ่าอันนี้ยอมรับได้นะสองแล้วนะยอมรับได้แล้วว่า เออหนึ่งร่างกาย สองอาการของจิตเนาะความคิดอารมณ์อาการต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดับไปดับไปยอมยอมรับได้เนาะ
ครับ ครับ
สองแล้ว ตอนนี้อีกอันหนึ่ง ที่ที่โยมไม่เห็นนะตรงนี้เนี่ย โยมไม่เห็นคือว่า เวลาเอาเวลาโยมเนี่ยรู้สึกว่ามีมี ไปรู้เนี่ยไอ้ไอ้ผู้รู้เกิดดับจะอธิบายยังไงนะ ผู้รู้เนี่ยก็เป็นสิ่งเกิดดับ ผู้ ผู้อันนี้โยมจะเข้าใจว่าผู้รู้นี่เป็นสิ่งเกิดดับ ไอ้ตรงนี้จะยากหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เข้าใจไหมตรงนี้ว่าผู้รู้เป็นสิ่งเกิดดับ
ก็เข้าใจอยู่แต่ผมมันไม่เห็น ไม่ไม่เห็นผู้รู้
ไม่เห็นเนาะเข้าใจแต่ไม่เห็นเนาะ
เห็นแต่อารมณ์ดูแต่อารมณ์เมื่อก่อนก็ดูดูแต่อารมณ์ดูว่าโมโหอะไรแล้วก็คิดแล้วก็หลงดีใจว่ารู้แต่สุดท้ายแล้วก็
เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้เป็นสิ่งสิ่งเกิดดับ
เป็นอารมณ์ และ ครับและตัวตัวผู้รู้เอง
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
เออตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าโยมเห็นตรงนี้สุดยอดเลย เออเดี๋ยวต้องมีวิธีเดี๋ยว โยม อย่าเพิ่งพยายามไปรู้อะไร ตอนนี้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายโดยเฉพาะตาก็เห็นก็ได้หูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้มรสแต่ทางประตูใจอ่ะ หมายถึงว่าความรู้อะไรขึ้นมาจากในใจอ่ะโยมอย่าเพิ่งไปอยากรู้อะไรอยากไปเห็นอย่าไปอยากได้ยินอยากได้กลิ่นอยากรู้รสอยากรู้สัมผัสอยากรู้อะไร อยู่เฉยๆยังไม่ต้องอยากรู้อะไร อันนี้มันไม่อยู่เฉยๆแล้วอันนี้มันพยายาม เดี๋ยวก่อนนี่โยม สลายก่อน สลายความที่อยากดูอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอะไรก่อนโยมใจร้อนตอนเนี้ย โยมใจร้อนอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากเป็นโยมสลายไปก่อนเลยสลายสลายความอยากไว้หมดก่อน ได้ไหม สลายความอยากไปก่อนได้ไหม
ก็พยายาม
<laughs> อย่าพยายามดิก็ก็ไม่ก็ไม่ต้องก็สลายไปอย่าพยายามสลายความอยากก็คืออ้าวไม่อยากแล้วไม่อยากไม่อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจกันเปลี่ยนตอนนี้เลยเพียงแค่ขณะจิตเดียว อ่า ไม่ต้องว่าให้เลิกไปตลอดนะหมายถึงว่าอ่าขณะจิตเนี้ย อ่าเลิกเลิกอยากเลิกอยากเลิกอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากเป็น เลิกได้ไหมเลิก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 
ผมก็ว่าได้นะ
ฮะ
ผมก็ว่าผมไม่คิดอะไรแล้วนะ
ไม่คิดอะไรแต่ข้างในอื้ออังอื้ออังอังไง เออข้างในมันยังอื้ออังก็บอกไม่ได้คิดอะไรแต่ข้างในมันมันมีความพยายามอยู่
เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมไม่เห็นนะที่ซื้อ
เออไม่เห็นเนาะเอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีวิธีเดี๋ยว มีวิธี คือไม่เห็นตัวเอง ไม่เห็นว่าเอาตัวเองไปไปดูไปรู้ไปเห็นไปพยายามทำความเข้าใจ คือ ไม่ใช่เป็นเฉพาะโยมนะ ในห้องนี้ก็เป็นอย่างนี้เยอะเหมือนกันว่าว่า คือไปเห็นแต่อาการที่ถูกรู้หรืออารมณ์ที่ถูกรู้ แต่ไม่เห็นว่าเรายึดถือเอาตัวเองอ่ะยึดถือเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เข้าใจผู้พยายามผู้ผู้ คือ คือเอาพยายามจะเอาตัวเราแบบไปเป็นผู้ดูผู้รู้ ก็จะเห็นแต่อารมณ์นะไม่เห็นไม่เห็นผู้ดูผู้รู้ เดี๋ยวว่าไอ้ผู้ดูผู้รู้เนี่ยเป็นสิ่งเกิดดับ เนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยมันจะเค้นเค้นใหญ่เนาะ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยว โยมฟังคนอื่นก่อนได้ไหม ค่อยๆฟังแล้วพิจารณาตาม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถือไมค์อีกรอบนึง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าตอนนี้เลยมันมันจะ ถ้ามันจี้ใส่ที่โยมอย่างเดียวโยมจะ มันจะ นั่นนะโยมจะเร่งเร้า เราจะไม่เห็นตัวเอง ว่ามันมันมีตัวเองอะเร่งเร้า เนี่ย มันต้อง พอถ้าเราเห็นตัวเองมีการอาการเร่งเร้าออกมาจากภายในอะ เอออาการเร่งเร้ามันหายไปใจมันก็สงบ แต่นี้ใจโยมไม่สงบเพราะว่าใจโยมมันมีความเร่งเร้ามาจากข้างในถ้าหลวงตาพยายามจี้พยายามจะทำความเข้าใจโยมก็อยากรู้อยากเห็นก็เข้าใจมันก็กลายเป็นว่าข้างในมันยิ่งเร่งเร้าใหญ่เลย เขาเรียกอะไร ภาษาเขาโยมเลยเร่งเร้าเร้าหรือ จะให้มัน ให้มันรู้ให้มันเห็นได้เป็นเดี๋ยวนี้ให้ได้เงี้ยโยมใจร้อนนะเนาะ
ครับ ครับครับ
หลวงตาก็ใจร้อนพอๆกันเลยตอนนี้ <laughs> ร้อนกันร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะให้โยมเข้าใจแต่มันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะเร่งเร้าไป
ครับ
เร่งเร้าโยมฟังคนอื่นใจเย็นๆอาจจะอาจจะโยมอาจจะปิ้งขึ้นมารู้จักไหมปิ้ง
ครับ
มันอาจจะมันอาจจะปิ้งขึ้นมาตอนที่ฟังคนอื่นก็ได้ เพราะว่าคนอื่นเขาก็เร่งเร้าเหมือนโยมเนี่ยแต่ถ้าเราเร่งเร้าเองนะคือเราจะไม่เห็นตัวเองคนอื่นโยมก็เวลาคนอื่นเขาถามเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นตัวเองแต่ถ้าเราเห็นเขาเร่งเร้าแล้วโยมก็จะ อาจจะเห็นได้ มันมีนี่นะไม่จำเป็นต้องเข้าใจเลยความจริงอ่ะ ตอนหลวงตาสอนสอนอยู่ทั้งห้องอย่างเงี้ย เยอะแยะอย่างเงี้ยสอนคนไทยเต็มแบบนี้เลย แล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งมานั่ง มีฝรั่งคนหนึ่งมานั่งอยู่ชื่อเตโอมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ เนี่ยเป็นเป็น เอ่อตำแหน่งก็น่าจะเป็นรองรองผู้กำกับหรือไงหรือสารวัตรทั้งตำรวจเป็นตำรวจของของเนเธอร์แลนด์ เขาก็มากับภรรยาคนไทยแต่เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะ แต่ภรรยาเขาจะมาฟังธรรมหลวงตา เขาก็เลยต้องมาด้วย แล้วก็ก็มานั่ง มานั่งนั่งอยู่ข้างๆนั่งเอ๊ะนั่งเก้าอี้อย่างโยมเนี้ยนั่งเก้าอี้แล้วคนไทยก็ถามถามถามหลวงตาก็ตอบคนไทยก็ถามหลวงตาก็ตอบ คนไทยก็ถามคนนั้นก็ถามคนถามผัดผัดก็เปลี่ยนถือไมค์หลวงตาก็ตอบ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  ก็ทุกคนก็ถามจนโอ้โหตั้งแต่เช้ายันบ่ายนู่นน่ะ แล้วหลวงตาก็บอกว่าตอนเนี้ยฝรั่งใจเป็นธรรมไปแล้ว คนไทยที่ถามใจยังไม่เป็นธรรมเลยแต่ฝรั่งใจเป็นธรรม เออ ทำไมหลวงตาบอกว่าฝรั่งใจเป็นธรรมแล้วว่าฝรั่งฟังภาษาไทยไม่ออก เออโยโยฟังตรงนี้ให้ดีนะตรงเนี้ย คือฝรั่งอะฟังภาษาไทยไม่ออกแต่หลวงตาบอกว่าฝรั่งใจเป็นธรรมแล้ว โยมคนไทยก็ รับไม่ได้โอ้โหแบบพยายามถามก็แทบตายยังไม่เข้าใจธรรมยังไม่เป็นธรรมเลยหลวงตายังไม่บอกว่าใจเป็นธรรมเลยแต่ฝรั่งก็ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแต่ฝรั่งใจเป็นธรรม เลยเราบอกว่าไม่เชื่อไอ้ใครที่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยพูดกับฝรั่งเขาถามเขาก็ได้ ถามเขา คนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็ถามฝรั่งไงว่า หลวงตาบอกว่า ว่ายูเนี่ยฝรั่งเนี่ยว่าคุณเนี่ย ใจเป็นธรรม แล้ว อยากจะทราบว่าคุณเข้าใจอะไร ทำไมหลวงตาบอกว่าคุณใจเป็นธรรม คุณ แล้วถ้าที่คุณฟังภาษาไทยไม่ออกแล้วทำไมคุณว่าใจเป็นธรรม ฝรั่งก็บอกว่า คนที่มาถามหลวงตาทั้งหมดเนี่ย มีแต่ความอยาก อยากจะเอาอยากจะได้จากหลวงตา อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากเข้าใจอยากจะเป็นมันก็ฝรั่งเขาบอกว่าคนที่มาถามทุกคนเนี่ยเล่าร้อน เล่าร้อนมีแต่ความทุกข์มีแต่กิเลสมีแต่ตัณหาอยากจะเอาอยากจะได้อยากจะเป็นมีแต่เป็นเป็นเป็นความเล่าร้อนเป็นความกระเพื่อมเป็นความหวั่นไหว แต่ก็เห็นว่าหลวงตาเนี่ยตอบทุกคนก็ตอบไปเรื่อยตั้งแต่เช้ายันบ่าย ตอบไปเรื่อย เลยเขาเห็นเลยว่าเขาเขารู้ว่า ธรรมคืออะไร รู้เลยว่าธรรมอยู่ที่ใจ เลยรู้ว่าคนไหนใจเป็นธรรม แล้วโยมรู้ไหมว่าใครเป็นธรรม เขาบอกว่า ธรรมมีหนึ่งเดียว นอกจากนั้นไม่เป็นธรรม ทำไมฝรั่งเขาจึงบอกว่า นอกนั้นไม่เป็นธรรมธรรมมีหนึ่งเดียว ผู้ถามไม่เป็นธรรมผู้ตอบตั้งแต่เช้ายันเย็นนั่นแหละ นั่นแหละมีธรรมมีหนึ่งเดียว เป็นเพราะอะไร เข้าใจไหม
อืม ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเนาะเออก็คนตอบเนี่ย มีใจสงบตอบด้วยความเมตตามีหนึ่งเดียว ไม่ได้หวังจะเอาอะไรอยากได้อยากเป็นอยากอะไร แต่ผู้ที่ถามทั้งหมดมีแต่อยากเอาอยากได้อยากเป็นใจไม่สงบเขาเลยรู้ว่าธรรมที่แท้จริงเนี่ยคือความสงบ คือใจที่สงบ ได้อยากเป็น แต่ มีแต่หลวงตาองค์เดียวที่ใจสงบ ตอบทุกคนด้วยใจที่สงบ ใจที่สงบร่มเย็นเนี่ยเป็นธรรม ใจที่ อยากเอาอยากได้อยากเป็นไม่เป็นธรรม แล้วเขารู้ว่า เนี่ยเขาเข้าใจที่หลวงตาพูดว่า อะไรมันผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป อะไรมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ว่าความสุขผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปความทุกข์ผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไป ธรรมชาติอะ ถ้าไปจับยึดอะไรไว้หวงแหนอะไรไว้ย่อมเป็นทุกข์ เหมือนเรานั่งอยู่ในเนี้ยนั่งในศาลา ลมร้อนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ลมเย็นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ลมเย็นผ่านมาอยากจะยึดถือลมเย็นไว้ไม่ให้ผ่านไป ทำได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป อพอลมร้อนผ่านเข้ามา รังเกียจลมร้อนรีบผลักไสลมร้อน แล้วไม่อยากให้ลมร้อนมันเข้ามาอีกทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไป แม้แต่ความทุกข์เข้ามาเดี๋ยวทุกข์นั่นก็ผ่านไป ความสุขเข้ามาไม่อยากให้ผ่านไปแต่เขาก็ต้องผ่านไป แล้วเขาก็บอกว่า แล้วอยู่สงบได้ยังไงเพราะเขาเข้าใจสัจธรรมอันเนี้ยที่หลวงตาสอนเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่า ถ้าเรายิ่งตามหาความสุข ความสุขมันก็จะหนีเราไปเรื่อย ถ้าเรายิ่งวิ่งไล่ตามหาความสุขความสุขมันก็ยิ่งหนีเราไปเรื่อย แต่ถ้าเราหยุดอยู่กับที่ ความมืดมันหายไปเดี๋ยวความสุขก็เข้ามา ความวุ่นวายความทุกข์มันหายไปความสุขก็เกิดขึ้นเอง แต่เมื่อความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ยึดถือไว้ไม่ได้เดี๋ยวความสุขนั้นก็หายไป ไม่ยึดทั้งสุขไม่ยึดทั้งทุกข์ ใจก็สงบ เมื่อสุขผ่านเข้ามาก็หายไป ทุกข์ผ่านเข้ามาก็หายไป ไม่ยึดสิ่งใดไว้ไม่โหยหา ทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจก็สงบ ใจสงบนั่นแหละเป็นธรรมแต่เรายิ่งพยายามวิ่งหาความสุข เราไม่พบความสุขหรอกเพราะว่า ยิ่งเราหาความสุขความสุขมันก็หนีเราไปเรื่อย แต่เดี๋ยวพอความทุกข์มันหายไป ความสุขมันก็เกิดขึ้นเอง เมื่อความทุกข์หายไป ความสุขก็เกิดขึ้นเองแต่เมื่อความสุขเกิดขึ้นแล้ว เราอยากโหยหายึดถือความสุขไว้ ก็ไม่สามารถยึดไว้ได้เดี๋ยวความสุขนั้นก็ดับไป
ครับ
เข้าใจเหรอ แค่นั้นแน่ใจมันก็สงบ ไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์ไม่โหยหาไม่กังวล ไม่อยากได้อยากเอาอยากเป็นอะไร ใจมันก็สงบ ใจสงบนั่นแหละเป็นธรรม เห็นไหม โยมวิ่งโหยหามาตลอดชีวิต ไปหลายสำนักหลายครูบาอาจารย์ แต่ใจของโยมไม่สงบ เพราะ อยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็น ที่สุดแล้ว ธรรมะ ไม่ได้อยู่ที่หลวงปู่ครูบาอาจารย์องค์ใดไม่อยู่ที่วัดใดอยู่สำนักใด ธรรมะอยู่ที่ใจสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่า จะเหนือกว่าใจที่สงบเป็นไม่มี ดิ้นรนค้นหา ตลอดชีวิต แต่ไม่ใจไม่เคยสงบเลยก็จะไม่พบธรรม อยากพูดอะไรให้ลูกๆและหลานฟังบ้างไหม อ่ะเอาไมค์ให้ พูดออกจากใจก็ได้
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้เลยครับ
อ๋อสาธุ เอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวสะเทือนสะเทือนถึงใจ อ๋อ ดีแล้วล่ะ นี่แน่ที่ก็เรียกว่าปัจจตังนะ รู้ได้แก่ใจตนเอง ไม่ต้องถามใคร สงบแล้วจึงรู้ สงบแล้วจึงรู้รู้อะไรแล้ว ก็รู้ว่าบัดนี้สงบแล้ว สงบจากความดิ้นรนทะยานอยาก สงบจากความปรุงแต่งดิ้นรนทะยานอยาก ก็สงบจากกิเลสและความทุกข์ ถ้ายังปรุงแต่งดิ้นรนทะยานอยาก ใจมันก็ไม่สงบ เมื่อสงบแล้วจึงรู้ ก็รู้ว่าบัดเนี้ย ความดิ้นรนทะยานอยากไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทาน มันได้ดับลงแล้วได้สงบลงแล้ว สงบแล้วจึงรู้ว่าสงบ สงบจากความดิ้นรนทะยานอยากจากตัณหา เมื่อตัณหาดับใจก็สงบเพราะตัณหาเป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อตัณหาดับความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดทั้งมวลก็ดับพร้อม ความอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากสำเร็จดิ้นรนทะยานอยาก มีแต่ความทุกข์ความเล่าร้อนหาความสงบร่มเย็นไม่ได้ แท้จริงนะ ธรรมะคือใจที่สงบนั่นเอง แต่เราคิดว่าไปอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่น แต่แท้จริงอยู่ที่ใจที่สงบนั่นเอง สงบจากความดิ้นรนทะยานอยากไปในโลก ดิ้นรนทะยานอยากไปในธรรมดิ้นรนทะยานอยากที่จะไปเอานิพพาน ความดิ้นรนทะยานอยากไปในโลกดิ้นรนทะยานอยากไปในธรรม ดิ้นรนทะยานอยากที่จะไปเอานิพพานสงบลงหรือดับลงเท่านั้นแน่ ใจก็เป็นธรรมขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ธรรมนั่นแหละคือ ใจสงบจากความดิ้นรนทะยานอยากคือกิเลสตัณหาดับไป พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกล้วน ความดิ้นรนทะยานอยากไปในโลกความดิ้นรนทะยานอยากไปในธรรมความดิ้นรนทะยานอยากไปในนิพพาน มันได้ดับลง ใจก็เลยสงบจากกิเลสตัณหา พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกล้วนแต่สิ้นกิเลสตัณหา หรือกิเลสตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากดับไป ใจก็เลยสงบร่มเย็น ก็จะเป็นปัจจตังรู้ได้แก่ใจตน สาธุ